มาละมาละเครื่องปั่นของ HAFELE ชิ้นส่วนน้อยประกอบใช้งานก็ง่าย รุ่นนี้ความจุ 1 ลิตร ขนาดของเครื่องก็เล็กกระทัดรัดพกพาง่ายกำลังไฟสูงสุดคือ 500 วัตต์และก็แรงปั่นที่ 4,500 รอบต่อนาที คือจุดประสงค์หลักของผมเนี่ยซื้อเครื่องนี้เพื่อมาปั่นอาหารให้กับน้องหมาที่ป่วยอยู่กินนะครับ เพราะว่าเขากินอาหารเองไม่ได้เราก็เลยต้องป้อน และทีนี้เราก็เลยต้องทำให้อาหารละเอียดแล้วก็ให้เขากินแล้วก็กลืนง่ายที่สุด แต่ผลดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาย่อยง่ายแล้วก็ขับถ่ายง่ายด้วย
วิธีใช้ก็ง่ายๆนะครับก็แค่ปิดฝาอันนี้แล้วก็เอาหัวมอเตอร์ปั่นครอบลงไป ก็จะมีสลักของเขาเนี่ยเห็นไหมเอาสังเกตง่ายคือเอาคำว่า HAFELE หันมาข้างหน้าอย่างนี้นะครับวาง มันก็จะลงพอดี แค่นี้เอง จับไว้หน่อยนะครับแล้วก็กด แรงไหม เวลากดก็แนะนำให้กดแล้วก็ปล่อยเป็นจังหวะนะครับอย่ากดแช่ไว้นานนะ ก็คือตามคู่มือเขาบอกว่าอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้าวที่เป็นเม็ดใหญ่ๆพอปั่นออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับเอาละทีนี้มาดูสิอู้เห็นไหมเห็นไหมเห็นใกล้ๆไหม นี่คือความละเอียดของเม็ดข้าวนี่นะ นี่ดูทุกคนดู ดูความละเอียดของเม็ดข้าวนี่ นะครับ จากข้าวที่เป็นเม็ดใหญ่ๆนะนี่ดูเห็นไหม ข้าวละเอียดเลย ใครที่กำลังสนใจเครื่องปั่นเครื่องบดนะครับไม่ว่าจะเป็นปั่นอาหารปั่นเนื้อสัตว์ปั่นผักนะครับได้หมดของ HAFELE นะ มาได้เลยนะครับผมได้ทำการปักตะกร้าเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมแล้วเวลาล้างทำความสะอาดนะก็ง่ายเพราะว่าใบพัดก็ยกออกมาแค่นี้เอง ตัวโถก็เป็นโถแก้วเหมือนถ้วยแก้วเรียบๆธรรมดาเห็นไหมมันล้างทำความสะอาดง่ายนี่ไม่เหมือนกับตัวปั่นแบบนี้นะเห็นไหมข้างในมันจะมีแถบๆพลาสติกแล้วก็เป็นแบบเนี่ยข้างในใบมีดที่มันถอดออกไม่ได้เห็นไหมมันเวลาเราจะล้างทำความสะอาดมันก็จะยุ่งยากแล้วก็นานกว่าเห็นไหม แต่ตัวนี้คือ ใบมีดถอดออกมาได้แล้วก็ความห่างของใบมีดก็คือสามารถลูบๆแล้วก็ล้างออกได้ง่ายๆแล้วก็เนี่ย ตัวนี้เห็นไหมเป็นก็คือเป็นลักษณะเหมือนพอเอาใบมีดออกก็เป็นถ้วยแก้วปกติธรรมดานี่เองเห็นไหมล้างทำความสะอาดก็ง่ายนะครับ สะดวกสบายปั่นก็ดีทำความสะอาดก็ง่ายนะครับชอบเลย
ใครที่ยังไม่มีจัดเลยนะเครื่องปั่น HAFELE แล้วจะหลงรัก